ลองยกนะครับช้าๆคันนี้ก็ต่อนะครับเห็นไหม อุ้ยคันนี้อุ้ยชิบหายโดนทั้งสองคัน ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ปลดเบ็ดเลยนะครับ คันนี้มีอาการครับอุ้ยคันนี้ก็มีอาการครับอุ้ยมาหนักมาหนักนะครับมาหนัก สวัสดีครับอยู่กับผมช่องBAS THANAKONนะครับวันนี้นะครับผมก็มาถ่ายคลิปตกกุ้งแม่น้ำนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ชมกันอีกแล้วนะครับ หมายวันนี้นะครับที่ผมมาก็จะเป็นหมายเดิมเลยนะครับก็คือ หมายที่ผม มาเมื่อ 4-5 วันที่แล้วนะครับประมาณ 3-4-5 วัน ก็ตรงนี้นะครับที่ผมมาตกได้เป็นกิโลเลยนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองซ้ำหมายเดิมดูนะครับว่าจะมีกุ้งเหลืออยู่บ้างไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ เหยื่อที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นลูกกุ้งฝอยนะครับตัวนี้นะครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับก็ เกี่ยวจากหางนะครับ นี่นะครับเกี่ยวจากหางขึ้นมา จากนั้นก็ทำการ บีบตรงนี้ครับเด็ดตรงนี้เลยนะครับ ค่อยๆดึงเปลือกออกมานะครับ นี่ครับจะมีมันกุ้งนะครับเห็นไหม มันกุ้งนะครับจะมีกลิ่นคาวกลิ่นหอมนะครับสำหรับกุ้งนะครับ จากนั้นก็ โยนลงไปข้างหน้านะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ลงมาประมาณสัก5 โมงนะครับ ช่วงนี้นะครับกุ้งเนี่ยจะกินช่วงเย็นๆนะครับเย็นๆจนถึงมืดเลยนะครับจนถึงเช้าเลย เพราะว่าช่วงนี้นะครับน้ำค่อนข้างใสนะครับคันนี้นะครับมีอาการจับเหยื่อนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกนะครับปล่อยสายก่อน จากนั้นค่อยๆยกปลายขึ้นนะครับ จะโดนไหม โอ้โห เขาปล่อยเหยื่อนะครับ คันนี้นะครับมีอาการจับเหยื่อนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับ เริ่มดึงนะครับเริ่มดึงนะครับ หย่อนปลายลงนะครับ จากนั้นยกปลายขึ้นนะครับอุ้ยรังเลยนะครับโอ้โห อุ้ยดึงแรงมากดึงแรงมากครับดึงแรงมาก อุ้ยหนักนะครับเนี่ยหนักเลย ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยมาแล้วนะครับผม ตัวแรกนะครับ นี่นะครับไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ สุดยอดประมาณขีดหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับมีอาการนะครับ ลองสังเกตปลายคันนะครับ เห็นไหมครับเบามาก เดี๋ยวผมจะลองยกนะครับ หย่อนปลายคันนะครับลงนิดนึง จากนั้นค่อยๆยกปลายขึ้นนะครับช้าๆนะ โดนไหม อุ้ยโดนโดนโดน ค่อยๆหมุนอุ้ยดึงแรงมากนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ถ้าหลุดแล้วเดี๋ยวมันจะเสียดายนะครับ ยังไงยังไง อุ้ย มาแล้วนะครับผม สวยๆนะครับตัวนี้ไซส์สวยนะครับ สวยมาก คันนี้นะครับมีอาการดึงนะครับนี่นะครับ มีอาการดึงครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ หย่อนปลายลงนะครับ รอแป๊บหนึ่ง จากนั้นนะครับยกปลายขึ้นนะครับช้าๆโดนนะครับผมอุ้ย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  ดึงแรงดึงแรงนะครับดึงแรงมาก โอ้โหกินรัวๆเลยจังหวะนี้ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ อุ้ยมาหนักมาหนักนะครับมาหนัก โอ้ย มาแล้วครับผมตัว ที่3นะครับ อีนะครับสวยๆเลยตัวนี้ ไซส์ขีดนะครับ นี่นะครับไซส์ขีด จุ๊บ เห็นไหมครับไซส์สวยครับนี่นะไซส์ขีดครับ สุดยอดตัวที่3คันนี้นะครับมีอาการนะครับผม อุ้ยมีอาการทั้งสองคันนะเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผม ลองยกนะครับช้าๆคันนี้ก็ต่อนะครับเห็นไหม อุ้ยคันนี้อุ้ยชิบหายโดนทั้งสองคัน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห โดนทั้งสองนะครับ โอ้โห กินพร้อมกันนะครับ โอ้ยตัวที่4ครับมาแล้วโอ้โหไซส์ขีดนะครับ คันต่อไป มา โอ้โหรังกุ้งนะครับตรงนี้รังกุ้งครับ อันนี้ผมมาเป็นรอบที่2นะครับ สุดยอด ค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุน อุ้ยกล้ามเหลืองนะครับกล้ามเหลืองโอ้ยตัวนี้ ขีดกว่านะครับเกือบ2ขีดนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ไซส์สวยมากไซส์สวยมากครับตัวนี้ นี่นะครับ ไซส์สวยมาก เกือบ2ขีดนะครับประมาณน่าจะ2ขีดได้นะครับ สวยมาก ตัวนี้นะครับ ประมาณขีดนิดๆนะครับดู สุดยอดกินดีมาก นี่นะครับตัวนี้นะครับผมไม่เอาไว้ครับคันนี้ครับมีอาการนะครับเห็นไหม โดนไหม จะโดนไหม โดนนะครับผม อุ้ยโดนกุ้งหนีบ อุ้ย กินดีมากนะครับ โอ้โห กล้องอาจจะ เป็นฝ้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงนะครับตรงนี้ โอ้โหตัวที่กี่แล้วครับเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้วนะครับ กล้ามเหลืองครับกล้ามเหลืองกล้ามเทียนนะครับชุ่มมากเลย ยอดตัวที่กี่ครับเนี่ย ตัวที่5ตัวที่6ผมไม่จำไม่ได้แล้ว ครับนี้นะครับมีอาการจับเหยื่อนะครับ หย่อนไปนะครับ ค่อยๆยกขึ้นนะครับ โดนไหม ไม่โดนนะครับ คันนี้นะครับมีอาการนะครับกุ้งจับเหยื่อนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหมครับค่อยๆโน้มนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ จับคันนะครับขึ้นมา แบบนี้ครับหย่อนปลายลงนิดนึงครับ จากนั้นรอประมาณสัก5วิพอนะครับ1 2 3 4 5ค่อยๆยกขึ้นช้าๆนะครับโดนนะครับผม ไม่ต้องตวัดนะครับ ดึงเบาๆนะครับ ถ้าตวัดเนี่ยเดี๋ยวปากกุ้งนะครับจะฉีกนะครับแล้วก็โอกาสเนี่ย หลุดสูงนะครับ ไม่ต้องไปยกแรงไม่ต้องไปตวัดอะไรเลยครับผมเนี่ยแค่เบาๆก็พอแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่8นะครับโอ้ยไซส์สวยครับไซส์ขีดครับ แต่ตัวนี้ไม่มีกล้ามนะครับ นี่นะครับ ไซส์ขีดนะครับ มีแต่ไซส์ขีดนะครับตอนนี้สวยๆตัวที่8นะครับผมคันนี้มีอาการจับเหยื่อนะครับเห็นไหมครับ ไปนะครับค่อยๆโน้มค่อยๆโน้มลงช้าๆ หย่อนไปนะครับให้เขาดึงไปสักหน่อยนะครับ1 2 3 4 5ยกปลายขึ้นช้าๆนะครับเบาๆยังไงยังไงโดนนะครับผมโอ้โห ตัวที่9นะครับ ไซส์สวยๆอีกแล้วนะครับ ไซส์ขีดนะครับผม โอ้ยหนีบมือโอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยอายโอ้ยโอ้โห นี่ครับ โดนหนีบนะครับโอ้โห ไซส์ขีดนะครับนี่นะครับเห็นไหม สวยๆนะครับ สวยงามตัวที่9นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ปลดเบ็ดเลยนะครับ คันนี้มีอาการครับอุ้ยคันนี้ก็มีอาการครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ปลดเหยื่อเลยนะครับ ยังไม่ได้ปลดกุ้งเลย ค่อยๆยก ยังไงเอาโดนนะครับผมโอ้โห ตัวที่10ตัวที่10ตัวที่10ยังไม่ได้ปลดกุ้งเลยนะครับคันนี้โดนอีกแล้ว เดี๋ยว คันนี้คันนี้คันนี้ อุ้ยเขาปล่อยเหยื่อนะครับ โอ้กินรัวมาก ตัวที่10นะครับผม โอ้ยตัวนี้เป็นกล้าม ไซส์ขีดเหมือนกันนะครับผม สวยงาม โอ้โหนี่แค่แป๊บเดียวครับเนี่ยประมาณชั่วโมงนึงครับประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับตีว่าไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับ10ตัวสุดยอด ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 6:20 นะครับ โอ้โหนี่แค่ชั่วโมง20เองนะครับ ได้10ตัวก็ถือว่าแบบ หมายเด็ดมากนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะตกอีกสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับผมก็ไปแล้วจะได้สักกี่ตัวนะครับเดี๋ยว รอชมท้ายคลิปนะครับ คันนี้นะครับมีอาการจับเหยื่อนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับเห็นไหมครับ เบามากเบามากๆรอสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวให้ปลายเขาดึงลงสักนิดนะครับ เอาชัวร์เอาชัวร์ ยังไงยังไง ลองยกนะครับลองยก ยังไงจะโดนไหม โดนนะครับผม อุ้ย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  ตัวที่11นะครับ นี่ก็พอเพิ่ง 6:30 เองนะครับ 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงครึ่งเอง ตัวนี้นะครับประมาณครึ่งขีดนะครับอุ้ยไม่ครึ่งขีดนะครับเนี่ยขีดนึงแล้ว ประมาณขีดนึงนะครับ นี่นะครับ หลายคนถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยชั่งขายนะครับทุกวันนะครับ น้ำหนักกุ้งนะครับผมจะรู้นะครับ เวลาเขาขายกุ้งกันเนี่ยเขาจะชั่งทีละตัวทีละตัวนะครับ ขีดนึงครับประมาณ ดูนะครับในกล้องเนี่ยอาจจะดูเล็กนะครับแต่ตัวจริงนี่คือแบบใหญ่นะ สุดยอดตัวที่11นี่นะครับโดนแบบงงๆครับ ผม ยกขึ้นนะครับจะมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับเอาติดเฉย ตัวที่12นะครับ นอนกินเขานอนกินนะครับแบบนิ่งมาก ประมาณครึ่งขีดนะครับ ตัวนี้ครึ่งขีด มืดนะครับโอ้ยมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่นะครับ สุดยอดตัวที่12นี่นะครับ วันนี้นะครับที่ผมได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ13ตัวนะครับ ก็มีนะครับตัวนี้นะครับ ใหญ่สุดนะครับ ประมาณ2ขีดได้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ครับใหญ่มาก2ขีดนะครับ ตัวนี้ขีดครึ่งนะครับ ขีดครึ่งเนี่ยประมาณ2ตัวนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นไซส์ขีดนะครับไซส์ขีดขีดนิดๆแล้วก็มีตัวครึ่งขีด1ตัวนะครับ ถ้าให้ตีเป็นก็ประมาณสัก โลนะครับ โลนิดๆได้นะครับ ประมาณนะ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:45 นาทีนะครับ ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็จะ 1 ทุ่มแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ไปแล้ว เก็บไว้ตกคนอื่นบ้างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ